เดินมาจากบ้านน้อยหนึ่งพี่น้องค่ะเดินมาไกล นิดเดียวบ่ถึงกับว่าไกลดอกพี่น้อง ปัน <laughs> เลิกโรงเรียนมาได้อุปกรณ์แล้วค่ะ พี่วิไลพาไปหมองที่อ่าเข้าเจ้าเดินเล่นนะคะเป็นคลองน้ำเนาะเป็นหมองที่เข้าเจ้าย่างเล่นย่างนั่นแล้วก็ ออกกำลังกาย นั่น พี่น้องเห็นบ่นี่ค่ะนี่ แถวนี้มีหมดนี่ผักเสียนเด้อค่ะนี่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 ผักเสียน แม่นหมดล่ะค่ะผักเสียนแต่ว่ามันออกดอกแล้วนี่ค่ะนี่ นี่ แถวนี้ แม่นหมดล่ะค่ะผักเสียนแต่ว่า อ่าผักชีลอมก็มีเนาะค่ะเนาะผักชีลอมฝรั่งแต่ว่ามันเป็นอ่า เอ่อ ใช้ละต้นที่วิไลเห็นแต่มันสูงนั่น <laughs> แต่ว่ามันเป็นอ่า ทางยางเนาะพี่น้องค่ะมันก็สิมีหมามีหยังแน่ล่ะค่ะ วิไลบ่เก็บดอกค่ะบ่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 เก็บเอาเนาะ พานี่ใช่ <laughs> ได้ไม้มาต่อยสะเดาพี่น้องค่ะ สะเดาสะเดาสะเดาสะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนนะคะพี่น้องคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมัน Wilaimax Channel นะคะพี่น้องเนาะต่อจากคลิปที่แล้วคลิปที่แล้ววิไลวาสิพาพ่อแม่พี่น้องมา เอาสะเดาอีกค่ะพี่น้องคะครั้งที่แล้ววิไลเอาไปพอกินไปกินมาติดใจค่ะพี่น้องติดใจตรงที่ว่ามันฟรีค่ะ <laughs> มันบ่ต้องเสียเงินซื้อเนาะพี่น้องคะแล้วก็หาได้ง่ายตามอ่าตามโคกตามป่าบ้านเพิ่นเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นต้นไม้ที่แบบว่าหลายหรอกค่ะเจ้าก็บ่ห้ามเนาะค่ะพี่น้องเนาะคิดว่าบ่ห้ามดอกเพราะว่าพ่อใหญ่ <laughs> ห้ามแต่พ่อใหญ่มักผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าต้นมันหลายอีหลีถามว่า พี่ๆเพื่อนๆจากอ่าที่เพิ่นแนะนำมาเพิ่นว่าอย่ากินหลายเด้อวิไลเดี๋ยวที่ท้องแบบว่าจุดๆหรือว่าอ่าเพิ่นว่ามันเป็นยาระบายดีเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับวิไลก็วิไลก็ว่าธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่ามันขึ้นอยู่กับอ่าธาตุของคนเนาะค่ะเนาะธาตุไผแข็งธาตุไผอ่อนเนาะแต่สำหรับวิไลหน้ามึนค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สำหรับวิไลหน้ามึนค่ะเป็นปกติธรรมดาไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ
เก็บได้ต้นหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน มัน พอเก็บได้ไหมเพราะว่ามันมีแต่สูงสูงค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่สูงสูงสงสัยต้องสิไปเก็บอัน ของบ้านเพิ่นอยู่ทางพูนนะคะมันอยู่หน้าบ้านเพิ่นสองสามต้นบักใหญ่ สงสัยสิได้ย่างไปขอพุ่นล่ะ หม่องที่วิไลย่างกับพ่อใหญ่ครั้งแรกเนาะ มื้อนั้นย่างกับพ่อใหญ่อยู่หม่องนี้แล้วบัดนี้พ่อใหญ่บ่ให้เก็บสุดท้ายพูนก่อนสิไปซื้อไข่ ผ่านบ้านเพิ่นมันมีอยู่สองต้นบักใหญ่แต่มันพอเก็บได้พ่อใหญ่เลยยอมให้เก็บ พ่อใหญ่เลยยอมให้เก็บเอา ขัดขืนบ่ได้ <laughs> มานี่ตรงนี้มันมีแต่ต้นสูงๆถามพูดเนาะพี่น้องค่ะแงนอยู่ท้องฟ้า ปันหมาเห่าเครื่องบินตลอดละ ปันหมาแงนพุ่นละค่ะพี่น้อง มันบ่มีเนาะ มันบ่มีตำ ถามว่าอัน หลายบ่พี่น้องคะแต่ว่าต้นต่ำๆที่สามารถเก็บได้บ่นั่น อ่ามันมีคือกันเนาะค่ะเท่าที่วิไลเบิ่งเนาะเบิ่งที่เพิ่นอ่าอยู่ประเทศต่างๆที่เพิ่นเก็บ เพิ่นว่ามันมีตัวเหมือนเนาะมันมียอดเหมือนที่ว่าคือสะเดาคือทุกอย่างแต่ว่ามันบ่แม่นนั่นเนาะวิไลก็เลยบ่ค่อยกล้าเก็บเท่าใดวิไลก็เลยสิเล็งเอาตั้งแต่ต้นที่มันเป็นอ่า มันมีช่อหน่วย ถึงว่ามันสิร่วงไปแล้วแต่ว่ามันยังค้างคาให้ได้เห็นอยู่วิไลจังสิเลือกเอาต้นนั้นเนาะค่ะถ้าต้นใดแบบว่ามันคือกันค่ะพี่น้องค่ะเป็นตะเก็บเป็นตะแมนแต่ถ้ามันบ่มีช่อหน่วยที่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งวิไลก็บ่เก็บเนาะค่ะนี่นี่นี่จ้ะพี่น้องค่ะนี่ต่ำๆนี่เอานี่วิไลสิเอาให้เบิ่ง นี่ล่ะค่ะ อันแมนอยู่ต่ำๆนี่แต่ แต่เพิ่นว่าอัน มันมีตัวเหมือนพี่ต้องเอาอันแบบที่ว่าถ้าพี่เห็นช่อหน่วยให้พี่เก็บโลดอันวิไลบ่เห็นช่อหน่วยวิไลก็บ่เก็บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อันต้นพูนนะคะพูนพูนพูนที่เห็นนั่นมันมีช่อหน่วยเนาะมันมีช่อหน่วยของที่ตามรูปที่เพิ่นส่งให้มาเนาะ ว่าพี่ต้องเก็บแบบนี้แบบนี้เด้อว่ามันมีช่อหน่วยอันไหน อันนั้นก็คือต้นสะเดาว่าซั่นว่า ถ้ามันบ่มีช่อหน่วยวิไลก็บ่กล้าเก็บแต่ต้นที่เก็บวังหันมันมีช่อหน่วยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แบกไม้หาเก็บสะเดา ช่วงนี้บ่ทันมีคนยาง เพราะว่า บ่ายสองเนาะค่ะวิไลเลิกโรงเรียนแล้ววิไลก็มา มันบ่แม่นยามแลงคนคนเลยบ่ค่อยย่างพลุกพล่านเท่าใด ก็ย่างคนเดียวอยู่ตรงนี้นี่นี่ต้นนี้ที่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เก็บให้วิไลช่อเดียวนี่นี่ นั่นช่อใหญ่หลายแล้วพี่น้องคะนี่ นี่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  นี่นี่สิวิไลจะเอาให้เบิ่ง พ่อใหญ่เก็บให้วิไลช่อเดียวนี่ นี่ค่ะนี่นี่ละวิไลเอาใหม่ว่าสิมาต้อยต้นนี่ละ <laughs> นี่ละค่ะพี่น้องคะ นี่เพราะว่าทั้งเทิงวิไลเห็นช่อหน่วยมันอยู่ค่ะทั้งเทิงนั่นพูนเห็นช่อหน่วยที่มันแห้งมันหยังแล้วโอเคแมนเนาะค่ะพี่น้องคะ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะความอยากกินเนาะมาไม่แม่นความสำเร็จเนาะค่ะเนาะความพยายามอยู่ตรงใดความได้กินก็อยู่ตรงนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะดิ้นรนมาก <laughs> เพื่อที่จะมาเอาต้นนี้ต้นเดียวล่ะค่ะแต่คิดว่าที่แรกก็คิดว่ามันสีแบบว่าใหญ่เนาะค่ะวิไลนึกว่ายอดมันสีโตมากพอแล้วแต่ว่ายอดมันก็บ่ทันโตเท่าใดค่ะพี่น้องค่ะยอดก็บ่ทันออกยาวเท่าใดและอีกอย่างหนึ่งก็มันน้ำแห้งวิไลก็ย้านให้เทียตกไปไหลลงไป หังว่ายน้ำบ่เก่งเนาะค่ะเนาะพุ่มดึงเอาดึงเอาเนาะค่ะดึงเอาดึงเอาจนกิ่งหักกิ่งอันค้อนพุ่นล่ะค่ะพี่น้องขอให้ได้เนาะค่ะขอให้ได้เก็บน้องค่ะมาอยู่เมืองต่างเมืองต่างบ้านต่างเมืองกะสิ่งไหนพอเก็บกินได้สิ่งไหนพอแบบว่าอ่า ลดหย่อนการซื้อเนาะค่ะพี่น้องสำหรับวิไลคิดจังซี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะวิไลบ่ได้ว่าผู้ใดเด้อค่ะสำหรับตัววิไลเองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าวิไลเป็นคนที่แบบว่าอ่ากินผักเก่งค่ะวิไลเป็นคนชอบกินผักและกินผักเก่งมากๆนะคะพี่น้องคะเราก็กินคืองัวคือควายนี่แหละค่ะเว้าซื่อๆโลดเว้าให้ฟังโลดจนพ่อใหญ่บอกว่าที่แรกพ่อใหญ่ว่าฉันมีกระต่ายน้อยอยู่นำตัวหนึ่งว่าซั่นว่าผัดอยู่ไปอยู่มาอยู่หลายปีพ่อใหญ่แล้วว่าฉันมีงัวเฒ่าอยู่นำตัวหนึ่ง <laughs> พี่น้องคะพ่อใหญ่ว่าให้วิไลว่าฉันมีงัวแม่เฒ่าอยู่นำตัวหนึ่งว่าซั่นกินแต่หญ้ากินแต่ผักว่าซั่นพี่น้องอันในตู้เย็นนี่มีแต่แนวเดียวในตู้เย็นมีแต่แนวเดียวพี่น้องคะแต่อีกดีอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่เราฮู้ว่าวิไลก็ชอบกินผักเราก็ซื้อมาล่ะค่ะว่าแต่ไปยามใดเห็นผักก็อ่า มันก็ดูดีแต่ว่ามันราคามันถูกเนาะค่ะเนาะจางที่มันลดราคาอีหยังมันบ่ทันเน่าบ่ทันหยังเด้ค่ะพี่น้องค่ะนั่นพอกินได้วิไลบ่วิไลซื้อของหรือว่าวิไลซื้อผักวิไลบ่ได้เลือกเอาที่แบบสวยๆงามๆนั่นว่าวิไลขอว่าขอให้มันลดราคาขอให้มันเป็นผักจะจะอยู่หลายมื้อแน่จักนิดจักหน่อยก็บ่เป็นหยังขอขอให้ได้ขอให้ได้เป็นผักเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าวิไลเข้าซูเปอร์นำพ่อใหญ่วิไลจะมองที่แบบว่าของบ่แพงเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามาเก็บจั่งซี้มันก็มันก็ฟรีเนาะพี่น้องบ่ได้ซื้อเนาะ
ใส่สีแน่หรอกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อุปกรณ์การสอยสะเดาเนาะค่ะพี่น้อง อุปกรณ์การสอยสะเดากับกระเป๋าสะเดาเนาะค่ะ เฮ้ยสั่งบ่พอเฮ็ดหูหนูแท้นอ อันนั้น ที่จริงพ่อใหญ่วิไลว่าสิส่วนพ่อใหญ่เอาอัน คือเฮ็ดหูหนูแท้นอแม่นบ่นอ เพราะว่าเคยได้ยินเพิ่นว่า อันน้ำปลาจังซี่ก็มีเด้อค่ะแต่ว่าวิไลก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องค่ะ ที่จริงอันวิไลว่าสิเก็บไปหลายๆไปลวกทิ่มไว้ <laughs> เก็บหลายเอากะ กะสิเก็บไปพอได้สี่หาลวกล่ะค่ะพี่น้องค่ะขานมาเก็บอีกเนาะขานมายางเก็บอีกเพราะว่าอ่าหยุดสี่มื้อนี่ โรงเรียนหยุดสี่มื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันเป็น Feiertag ของอันเยอรมันเนาะ อันคลิปวิไลเฮ็ดอยู่นี่ก็เป็นคลิปของอ่า วันพุธเนาะค่ะเนาะวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็หยุดสี่มื้อบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องค่ะพูนมันมีแต่สูงๆพี่น้องค่ะ แม่นมันทั้งนั้นเลยค่ะเห็นช่อดอกแต่ว่าก็เหมือนกับหมาแงนเครื่องบินเลย <laughs> ก็เหมือนหมาแงนเห็นกับหมาเห็นเครื่องบินเลยเนาะพี่น้องค่ะเพราะสามารถสิเอาได้เนาะ อืม ตาสอดส่องหาเห็ดพร้อมพุ่นนี้ค่ะเทียมีฮอดเห็ดหูหนู ใส่เนาะอีกต้นหนึ่งตอนนั้นวิไลเห็น <laughs> เอาค่ะพี่น้องคะสงสัยสิได้ไปต้นใหญ่ๆตรงบ้านเขาเจ้าล่ะ พี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องคะต้นใหญ่ๆแต่ว่า เจ้าของบ้านเพิ่นสิหวงบ่งวดก่อนวิไลกับพ่อใหญ่เก็บเอาเนาะแต่ว่าเสียงหมาเห่าห้องๆวิไลก็ส่งสียันๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องคะ แต่ว่ามันอยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะเสียงหมาก็เห่าห้องๆเอาพี่น้องคะเก็บเอาเฝ้าเก็บเฝ้าเอา พี่น้องคะเฝ้าเก็บเฝ้าเก็บหมากะเห่าพ่อหมา มันต้นใหญ่นะค่ะพี่น้องคะต้นใหญ่แล้วมันอยู่หน้าบ้านเขาเจ้าแล้วมันมีช่อของ ของฝักมันเนาะ มันก็เฮ็ดให้วิไลมั่นใจว่าเก็บไป <laughs> เก็บต้นนี้โอเคนะเพราะว่า มองทางเทิงสูงๆมันมันเป็นช่อของมันเขียวเป็นช่อฝักมันหมากะเห่าพ่อหมาพี่น้อง <laughs> เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บเฝ้านี้ก็ซั่น เอาพ่อแล้วก็พี่น้องถามว่าได้หลายบ่ก็นี่ค่ะหลายอยู่ เดี๋ยว <laughs> ไปหอดเฮียนจังว่าเอาอย่างเมื่อเฮียนก่อนหมากะเห่าพ่อหมา <laughs> ได้แล้วพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องมาเบิ่งว่าวิไลได้หลายปานใดทั้งหมากะเห่าพ่อหมาพี่น้อง ถ้วยซ้ำบ่ทันได้ล้าง ถ้วยจังล้างสิตำบักหุ่ง ถ้วยซ้ำกินตะวัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่ทันได้ล้างอยู่ นี่พี่น้องคะ หมากะเห่าพ่อหมาอันต้นที่เจ้ากับวิไลเห็นว่ามันมีช่อหน่วยช่อหยังติดอยู่นะพี่น้องคะวิไลก็ไปดันด้นไปดันด้นไปเอาจนได้นะคะพี่น้อง นี่ <laughs> จำบ่ได้ไปเก็บดูเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่กินหมดทีเดียวดอกพี่น้องค่ะนี่หลายอยู่ เออ วิไลก็สิลวก ลวกแล้วก็สิใส่ถุง ใส่ถุงเอาไว้ ถามว่าถามว่ามันหลายอยู่ค่ะมันก็สิแม่นต้นมันหมดทุกอย่างล่ะพี่น้องค่ะต้นมันใหญ่แต่ว่าความความมันที่ว่าวิไลบ่มั่นใจเนาะ วิไลบ่มั่นใจวิไลก็เลือกแต่ต้นที่มันมีหน่วยหน่วยที่เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะวิไลก็เลือกเอาแต่นั้นข้างก่อนวิไลก็เอาต้นที่มาเฮาห้องห้องห้องนั่นล่ะ <laughs> อันมันอยู่เลาะๆใกล้กับอัน ร้านขายอัน ร้านร้านขายไข่พี่น้องค่ะมันอยู่กับร้านขายไข่ ช่วงที่ย่างไปอากาศมันก็สิเย็นๆอยู่ย่างไปย่างมาออกกำลังกายเหี่ยแตกพี่น้องคะ นี่ มาวิไลได้หลายขนาดใดจะมาเบิ่ง นี่แหละครับพี่น้องคะ <laughs> วิไลสิเลือกเลือกเลือกเนาะค่ะเนาะแล้วก็คัดคัดคัดเด็ดยอดเด่นให้มันโอเคกำลังพอดีแล้วก็สิลวกแช่ไว้ <laughs> สะใจไปเลยค่ะพี่น้องคะบัดนี้สะใจไปเลยเนาะนี่ กระเด็ด อันลอกๆเอาตั้งแต่ ยอดแต่ใบมันไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะ นี่ที่มันเห็นเป็นช่อช่อดอกมันเนาะ เอาอันช่อมาก็เจ้าว่าเอิ้นหมากมันติก็เจ้าว่าหมากมัน เดี๋ยววิไลเลือกก่อนเด้อพี่น้อง ก็เจ้าว่าเป็นเป็นหมากมันพี่พี่วิไลต้องเห็นต้นที่มีหมากเด้อว่าซั่นว่าวิไลก็เลยเลือกเอาต้นที่ว่ามันมีหมากล่ะพี่น้องคะที่เห็นหมากตามรูปที่เพิ่นส่งมาให้วิไลก็เลยเลือกเอาจังซั่น คน กินผักเนาะ บ่กินเบิดนี่ดอกพี่น้องกากะสิลวกจังบ่ได้ออกไปหาเก็บหลายเทื่อ <laughs> คร้านไปหาเก็บ ลวกลวกแล้วก็ ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ หมาก็เห่าพ่อหมาพี่น้อง <laughs> อยากได้ก็อยากได้ หมามึงสิเห่าเฮ็ดหยังกูก็ท่านอันคือว่า มึงสิเห่ากูเฮ็ดหยังกูบ่ได้เฮ็ดหยังกันสู้ดอกว่าซั่นดอกว่านึกได้ใจอย่าเห่าเถาะว่าซั่นถามว่าอัน อันนั้นเก็บเนื้อหันก็ย้านฝรั่งถามว่าเฮาเก็บไปหยังย้านฝรั่งมาถามก็ ถามว่า อยากอายบ่บ่อยากอายดอกกับพี่น้องคะแต่ว่าหมามึงอย่าเห่าเขาเจ้าสิว่ากูมาลักใบไม้ <laughs> หมาก็เห่าว่อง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 อยู่ ว่าสิเห่าเฮ็ดหยังหมาว่าซั่นดอก เอาละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยววิไลขอเลือกก่อนเนาะมันสิโดนคลิปมันสิยาวพี่น้องคะเดี๋ยววิไลขอเลือกก่อนแล้ววิไลก็สิฝานบักหุ่งตำบักหุ่งแล้วก็วิไลก็สิลวกสะเดากินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้องคะกินกับตำบักหุ่งคิดว่า มื้อนี้ว่าสิลวกเอ่อ สิลวกเส้นขนมเส้นกินกับตำบักหุ่งแต่เบิ่งก่อนค่ะเบิ่งความเมื่อยก่อนเพราะว่าย่างอ้อมพุ่นละค่ะไกลอยู่บัดนี้เดี๋ยววิไลขอขอคัดขออันเฮ็ดให้แบบว่าเด็ดให้มันงามๆเนาะค่ะเนาะเด็ดให้มันงามๆคือว่าแล้วก็ เด็ดเลือกเลือกเด็ดใบเด็ดขวดนี่มันออกให้มันงามๆก่อนเดี๋ยวคลิปมันสิยาววิไลขอขอเลือกก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วตำบักหุ่ง <laughs> มาพี่น้องคะมากินตำบักหุ่งนำกันกับวิไลเด้อค่ะเนาะนี่จ้าจัดเต็มเต็ม พี่น้องคะ ผักกระเดาที่เก็บมานะคะเนาะลวกเส้นผักกาดตำบักหุ่ง มาค่ะพี่น้องคะแต่ว่าวิไลขอขออ่าพอเวลากินก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะเพราะว่าพ่อใหญ่เบิ่งหนังเดี๋ยวเสียงมันสิเข้าเอาค่ะพี่น้องคะมาสวดๆนำกันค่ะ
กำลังเด็ดผักกำลังอันเคลียร์ยอดผักสะเดาอยู่พอดีกับพ่อใหญ่มาเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เลิกงานมาพอดีก็ได้เฮ็ดพิซซ่าให้พ่อใหญ่แล้วก็ เจ้าของก็ตำบักหุ่งกินพอดีค่ะพี่น้องค่ะก็เลยพอดีได้มากินพร้อมกันได้นั่งกินพร้อมกัน ที่แรกพ่อใหญ่เข้าในครัวมาพ่อใหญ่เห็นอันกองอันยอดผักสะเดาพ่อใหญ่ตกใจ พ่อใหญ่บ่คิดว่าวิไลสิเอามาหลายขนาดนี้เนาะค่ะพี่น้องพอพ่อใหญ่บอกว่าอู้ยกินจักมื้อนี่สิหมดว่าซั่นเนาะวิไลก็เลยบอกเลาว่าฉันเอาไปฉันเก็บมาเทื่อเดียวฉันบ่ได้ไปเก็บหลายเทื่อไว้ในตู้เย็นเอาไว้มันบ่เสียมันบ่บูดดอกเพราะว่าวิไลลวกไว้โดนค่ะวิไลต้มเลยค่ะพี่น้องค่ะวิไลต้มเลยวิไลบ่แค่ลวกซื่อๆแล้ววิไลก็บีบน้ำเฮาเอาออกจากกันน้ำร้อนปุ๊บเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็มาแช่เย็นเนาะค่ะแช่ใส่น้ำเย็นเอาน้ำเกลือหยอดหน่อยหนึ่งเนาะค่ะมันก็สีเขียวๆอยู่คือเก่าพี่น้องค่ะแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้เนาะค่ะหลังกินข้าวกินน้ำแล้วก็มีนิดๆน้อยๆของพ่อใหญ่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะมันเป็นวันอีหยังของเขาเจ้าวิไลก็บ่ได้ไปโรงเรียนฮอดสี่มื้อเนาะก็เลยมีการนั่งดื่มกันนิดๆน้อยๆแหละค่ะพี่น้องค่ะวิไลกับพ่อใหญ่มักก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเสมอมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลและพ่อใหญ่มักขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุก subscribe เนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนาะค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะพอกันไม่เจอกันไม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะรักนะจุ๊บๆ